ไม่เหรอเคนจุมตรี
วันนี้เจนจะมาบอกเพื่อนๆเกี่ยวกับการที่เราสามารถทำคอนเทนต์จากหน้าจอมือถือที่เวลาโทร Messenger นะครับ ไปดูวิธีการว่ามันทำยังไง แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็จะได้คอนเทนต์ที่เป็นสูตรของชีวิตสดจริงก็คือถ่ายในชีวิตประจำวันได้เลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องคิดคอนเทนต์เลยครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มือถือของเราเนี่ยครับ มันจะมีโหมดที่อยู่ด้านบนนะครับ จะเขียนคำว่าบันทึกหน้าจอ ขั้นตอนที่สองนะครับ เวลาเรากดบันทึกหน้าจอ มันจะให้เราบันทึกว่าเราจะใช้เสียงจากมือถือไหมก็คือ เสียงจากฝ่ายที่โทรมากับฝ่ายที่เป็นผู้รับสาย เราก็กดที่ผู้รับสาย ขั้นตอนที่สามเราก็คุย ขั้นตอนที่สี่เราก็หยุดบันทึกการหน้าจอ ขั้นตอนที่ห้าเอาที่เป็นคลิปที่เรา คุยทั้งหมดนะครับ มาโพสต์ลงใน TikTok ของเรา เราก็จะได้คอนเทนต์ จากการคุยโทรศัพท์ปกติจากหน้าจอ Messenger ครับ
เราไปดูคลิปที่ได้กันครับ ทำไมเหรอเคนจุมตรี
อืม สิบโมงเข้าเข้าบ้านหรือยัง
แหม เราก็เห็นไม่เห็นหน้าพอพอเริ่มเห็นหน้าเราปุ๊บรอที่จะฟาด
นี่รู้หรือเปล่าน้องให้ออกมากี่โมงนะ
เฮ้ย
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นจริงจังจริงจัง
กี่โมง
ออกมาสักให้ กี่โมงดีอะ สักสี่โมงครึ่งนะ
หมายถึงแม่
โอ้ไม่ต้องไปตัดผม ผมแล้วไว้ช่วงนี้ก่อนไปก่อน
มาให้ถึงแม่สี่โมงครึ่งหรือว่าออกจากบ้านสี่โมงครึ่ง
อืม ออกจากบ้านสี่โมงครึ่ง
โอเค
เออ แล้วกรอบเสร็จอ้าวนั่นเป็นเป็นเป็นสีชมพูเหรอ ว้าว โอ้ยไม่เสร็จไวจังละนะ
พอมันรู้หลักนะแม่มันแป๊บเดียวแต่ตอนที่
ฮะ
ตอนที่ในแบบไม่มีอ่ะหนุ่มต้องคิดเอาเองอ่ะ
เหรอ
อืม
โอ้เป็นสีชมพูด้วย
แล้ว แม่แล้วที่รุ่นใหม่มันดีกว่าเหมือนมันโดนด่าบ่อย
เออ
ไอ้รุ่นเราอ่ะมันโดนด่าบ่อยแน่เลยมันโดนมันโดนคนตอบกลับอ่ะ
อืมอืมอืม
คืออะไรรู้ป่ะรุ่นใหม่แม่อีตัวข้อต่อมันทำด้วย มันทำด้วยอลูมิเนียม
อ๋อ
อีข้อต่อนู้นมันเป็นพลาสติกใช่ไหมตู้เราอ่ะเป็นพลาสติก
อืม
มันก็เลยโย
อ๋อ
ทีนี้ข้อต่อเป็นอลูมิเนียมเหมือนกับเหล็กมันแหละแต่เหล็กมันไม่ได้ไม่ได้หนานะแต่ก็ก็ก็ยังไงก็คิดว่าดีกว่าเดิม
อืมอืมอืม โอ้จะเสร็จไวว่ะ โอเคแล้วน้องติ๊กมาบอกยังไง
แหมแม่มันเล็กกว่าของหนุ่มนะ
เหรอ
เออ
เออนี่จบอันนี้จบอ่ะน้องติ๊กมาบอกยังไงว่าให้เก็บเสื้อผ้ามาซักใหม่น่ะ
เสื้อผ้าใคร
เสื้อผ้าหนุ่มอ่ะ
ทำไมมันเป็นไรกัน
น้องว่ามันน้องว่ามันเหม็น ไม่ได้ใส่แฟบใช่ไหมไม่ได้ใส่น้ำยาน้องใช่ไหม
บ้าเลอะใส่ตั้งหลายขนาดหลายลักซักตั้งหลายครั้งหลายรอบ
น้องว่ามันเหม็นอ่ะเอามาซักใหม่ แต่น้ำยาของน้องนั่นแล้วพอเสร็จแล้วก็ใส่ไฮยีนไปแล้วตอนในน้ำสุดท้ายอ่ะ
เออ อืม
อืมเอาโอเคบุ้ยบุ้ยเดี๋ยวไปทำผักก่อน
นี่แล้วฉันกินฉันกินข้าวข้าวหมากใช้หมดแล้วนะ
อย่าไปกินอย่างนั้นสิ กินแค่พอดีพอดีถ้าไม่กินอย่างนั้นก็หมดไว
แม่ ขี้มูกทำไม แม่ไม่เห็นนะเวลาตัวเองมีกระจกแล้วส่องขี้มูกอ่ะ
มันมีขี้มูกมันไม่มีหรอกตาหนุ่มฝาดไป
ไม่ฝ่าหรอกแม่แม่นี่แปลกนะเวลาเวลาเดินก็ชอบตดชอบขี้แบบว่า
เออ
<laughs> ชอบขี้แต่กางเกงอ่ะ แม่ชอบอะไร
ไปกี้กี้แสงแกงดีกว่าไปกี้กลางทางอีกนะ เออชอบ
เนี่ยดูดิแล้วยิ่งแคะนี่นะโอ้โหแบบออกสื่อนี่มัน
เนี่ยไม่หลอกนี่หว่าไม่มีสักหน่อยอะหลอกให้แค่อะ
มี
อ้าวไม่บ่อยไม่บ่อยไม่บ่อยเดี๋ยวไปทำผักก่อนเดี๋ยวไม่เสร็จ
แม่กอบแม่กอบ
นี่ปกติเป็นปกติสี่สิบแล้วนะอย่า อย่าเกินอย่าอย่าเยอะอย่าเยอะ
นั่นน่ะขี้มูกเห็นมั้ยน่ะจมูกซ้ายอ่ะนี่นี่จมูกซ้ายอ่ะนะเห็นป่ะ เห็นป่ะเออนั่นน่ะ
อันนี้แค่แค่มา อันนี้แค่มาพักไม่ให้คนทัก
เจ้าเล่ห์จริงๆเลยเราเนี่ย
โอเคบ๊ายบาย
รู้ตัวเอง น่ายังยังก้อนมาเริ่มแล้วนะน่ะเห็นป่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย เออช่างมันช่างมันช่าง
ถ้าหากเพื่อนๆชอบประสบการณ์ตรงดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างที่กลับมาหากันได้ ถ้าเพื่อนๆมีข้อย้อนแย้งสงสัยตรงไหนก็ที่ใต้คอมเมนต์ครับ